ลีโอเนล เมสซีออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่แฟนบอลบราซิลและอาร์เจนตินาตีกันก่อนเกมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เจาะจงถึงตำรวจ ลีโอเนล เมสซีออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่แฟนบอลแซมบ้าทีมชาติบราซิลและฟ้าขาวอาร์เจนตินาก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันก่อนเกมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ที่สนามมาราคานาที่นครรีโอเดจาเนโรประเทศบราซิลที่ทางทีมเยือนบุกมาเอาชนะไปได้ 1-0 โดยเจาะจงถึงตำรวจล่าสุดลีโอเนล เมสซีออกมากล่าวว่าเราเห็นแล้วว่าตำรวจทุบตีผู้คนพร้อมกับครอบครัวของเราที่นี่เช่นกันมันเคยเกิดขึ้นในรอบชิงชนะเลิศโกปาลิเบตาโดเรสด้วยดูเหมือนว่าพวกเขามุ่งเน้นไปที่เรื่องนั้นมากกว่าการเล่นเกมการแข่งขันในสนามพวกเราคือครอบครัวเราตัดสินใจเล่นเพื่อทำให้สถานการณ์สงบลง หลังจบเกมดังกล่าวฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินามี 15 คะแนนจาก 6 นัดขณะที่เจ้าบ้านบุกมาเอาชนะแซมบ้าทีมชาติบราซิลมี 7 คะแนนจาก 6 นัดสถานการณ์ไม่สู้ดีสุดๆ